สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร จัดพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในภารกิจพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานประจำปี 2568 สร้างขวัญกำลังใจและเป็นสิริมงคลในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ค่ะ พิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในภารกิจพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานประจำปี 2568 ณ อาคารเก็บเครื่องประกอบเกียรติยศ หอพันศรีพันผ้า ของกลุ่มพิธีการศพ จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างขวัญกำลังใจและความเป็นสิริมงคลแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน โดยพิธีดังกล่าวค่ะ มีนายวีระ เลิกวานิชกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธาน ผู้เข้าร่วมประกอบด้วยค่ะ นางประภาศรี ขออภัยค่ะ นางประภาศรี บุญอินทร์ วัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร นางสาวจิราพร เบิกบานดี นายอำเภอเมืองสกลนคร พันเอกอิทธิพล เดียงสา หัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียง 909 พันตำรวจเอกอภิรักษ์ ศรีหารักษา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสกลนคร นายวสันต์ สาระนันท์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร นายมนตรี มีสูงเนิน ผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เทศบาลนครสกลนคร ตลอดจนถึงข้าราชการ บุคลากรสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด และเจ้าหน้าที่กลุ่มพิธีการศพเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ
ซึ่งพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในภารกิจพิธีศพที่ได้รับพระราชทานจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ เพื่อเป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบภารกิจสำคัญ เสริมสร้างกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ให้สมพระเกียรติ และยังเป็นการสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของชาติไทยต่อไป พิธีสักการะจัดขึ้นตามประเพณีศาสนาพราหมณ์ โดยมีการบวงสรวงเครื่องเกียรติยศประกอบศพพระราชทาน พร้อมกับเครื่องเซ่นไหว้ตามธรรมเนียมที่สืบทอดกันมา บ่ว่าสิเป็นพวงมาลัย ดอกดาวเรือง หัวหมู ไก่ต้ม เครื่องดื่ม ขนม และผลไม้มงคลหลากชนิด ผู้ร่วมพิธีค่ะได้ร่วมกันโปรยข้าวตอกดอกไม้ และปักธูปบูชาที่จุดบวงสรวง เพื่อขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และขอพรให้การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและร่มเย็นค่ะ
ซึ่งเมื่อกี้ผมได้รับ ซึ่งเป็นผู้